หนักที่สุดเลยค่ะตั้งแต่พี่มีชีวิตมา
ฮะ
ใครจะไปคิดว่าจะต้องปิด สาม เดือน สี่ เดือนบางโรงแรมตอนนี้ยังไม่เปิดเลย
อืม
แล้วคิดว่าโรงแรมเหล่านั้นมีพนักงานเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนดังนั้นปีหนึ่งมาแล้วนะตอนนี้ปีใหม่แล้วเนี่ยเดือนมกราแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกครั้งถึงแม้รัฐจะไม่ได้สั่งให้เราปิดหรือว่าเป็นล็อกดาวน์แต่มันก็ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันเหมือนถูกซ้ำเติม
อืม
เงินที่โรงแรมสะสมไว้เพื่อเลี้ยงดูพนักงานจากเมื่อตอนที่เราพอมีกำไรเนี่ยสะสมแล้วตอนนี้มันหมดไปแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่จะชี้แล้วว่าโรงแรมจะอยู่ได้หรือไม่จะจมน้ำหรือไม่ตอนนี้แหละค่ะ
อืม
การที่ที่เราจะต้องป้องกันความปลอดภัยในการแพร่ระบาดของเชื้ออะไรมันสำคัญมากนะพี่เข้าใจพี่เข้าใจนะคะแต่ว่ามันทำให้ไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้เลยไม่มีนักท่องเที่ยว
อืม
เข้าไปพักในโรงแรมเลยถ้ามีก็น้อยมากจาก occupancy อาจจะ สามสิบ ยี่สิบ หรืออะไรถ้าถ้าเป็นเชียงใหม่ช่วงสิ้นปีอาจจะ สามสิบ อะไรอย่างงี้สี่สิบ อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเหลือ ห้า หรือ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอย่างดูตัวเลขนักท่องเที่ยวที่บินเข้าไปใน
อืม
airport ของเชียงใหม่อะตอนสิ้นปีอาจจะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้เหลือ เจ็ดพัน อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อื้อฮือ
ภูเก็ตก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ตอนนี้เหลือ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยยกยกตัวอย่างคือ volume มันหล่นลงไปเลย
อืมจากหมื่นสองอืม ครับ
ค่ะฮวบลงไปเลยเพราะนั้นเนี่ยโรงแรมเนี่ยหลายๆแห่งก็ประเมินตัวเองปิดเพราะเปิดไปก็มีแต่ค่าใช้จ่ายปิดดีกว่าภูเก็ตสมุยกระบี่พังงาเขาหลักพวกนี้ไม่ได้เปิดบริการประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ
อืม
พี่คิดว่าโรงแรมนี่เป็น soft industry อะ industry ที่ที่ใช้ความสัมผัส
อืม
ความอ่อนโยนการบริการความ emotional connection experience ที่สร้างให้กับลูกค้าเพราะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าความสัมพันธ์
อืม
ที่ดีกับพนักงานเนี่ยต้องต้องต้องทำทำไว้เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องพึ่งพึ่งพนักงานพึ่งคน
อืม
พนักงานโรงแรมที่ยังอยู่ในระบบตอนนี้นะคะโรงแรมอาจจะเปิดอย่างที่พี่บอกปิดไป สามสิบ ใช่ไหมสี่สิบ ก็เหลือโรงแรม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงงานทั้งหมดเนี่ยของเขาเนี่ยประมาณ สี่แสน คนที่เราประเมินคือเราเราได้ทำ
อืม
survey ร่วมกับชมรม เอช อาร์ ของส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรม สี่ห้า ดาวในกลุ่มที่เป็นเชนอันนี้ผลออกมาประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วโรงแรมเนี่ยลดพนักงานลงไปประมาณ
ครับ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ workforce
อืม
เราประเมินว่าจากตอนนั้นถึงตอนนี้อาจจะลดไปอีกแล้วนะคะ
อืม
ถ้าไม่ไม่ทำอะไรเนี่ยอาจจะลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ช่วยกันหน่อยนะคะว่าจะทำยังไงให้ให้ให้โรงแรมอยู่รอดนะคะอีกสักสองปีนะคะเราขอให้ช่วยจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
หมื่นห้าพัน ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
อืม
อันนี้คือเพื่อให้มีการรักษาการจ้างงาน
อืม แล้วในแง่ของการเข้าถึงสภาพคล่องครับ soft loan ครั้งที่แล้วก็มีการให้
อือฮึ
soft loan เหมือนกันเข้าถึงมากน้อยแค่ไหนและครั้งนี้ต้องการอะไรเพิ่ม
อืม พี่อ่ะฮะ คือ soft loan เนี่ยสำหรับคนที่เขาสู้ เพราะว่าคนที่เขาไม่สู้แล้วเขาไม่อยากเป็นหนี้เพิ่มหรอกค่ะ
อืม
ดังนั้นโรงแรมที่ไปขอนี่คือโรงแรมที่มีศักยภาพเขาคิดว่าเขาทำได้
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยให้น้อยมากนะคะและที่ผ่านมานี่ไม่ผ่านเพราะไม่มีหลักทรัพย์
ถูกครับไม่มีการค้ำประกันอืม
นะคะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่สามารถประเมินอนาคตได้อย่างเงี้ยนะคะอย่างที่พี่บอกเงินที่ยืมเนี่ยเอามาทำอะไร
อืม อืม
เอามาจ่ายเงินเดือน
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันไปคู่กันไปนะ soft loan ด้วยนะคะแล้วมีการช่วยจ่ายเงินเดือนประคับประคองพนักงานให้อยู่ไปด้วยไปด้วยกันเนี่ยน่าจะพอไปได้
ความรู้สึก ที่ได้คุยกับผู้ประกอบการโรงแรมกำลังใจตอนนี้มันมันเป็นยังไงครับ
โอ้เหมือนกับเขาทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะนะเขาไม่รู้จะทำไงแบบไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเขาไม่ไหวแล้วแล้วที่เขา hurt ที่สุด คือพนักงานเขาไม่ให้พนักงานออก แต่เขาอาจจะไม่สามารถจ่ายเงินเดือนเต็มเขาก็พูดคุยกันเฮ้ยช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะตอนนี้ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยกันหน่อยไม่ใช่แค่พยุงพนักงานอย่างเดียวต้องพยุงลูกหลานเขาด้วยมันมีความผูกพันระยะยาวและแล้วคนเหล่านี้เป็นพี่ว่าเป็นสันหลัง ของภาคธุรกิจโรงแรมของประเทศไทยซึ่งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนไทยและพี่ว่าโรงแรมนี่เป็นศูนย์กลางของการที่จะกระจายรายได้สู่รากหญ้าต่อไปการที่จะเงินจะเข้าสู่ แหล่งชุมชนแหล่งวัฒนธรรมอะไรต่างๆพี่ว่าโรงแรมนี่มีความสำคัญมากแล้วก็คนก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดชาวต่างชาติที่กลับมาในประเทศไทยกลับมาเพราะเขาเพราะเขาคิดถึงคนไทยเขาชอบคนไทยคือเวลาสาเดินเข้าไปในโรงแรมสาและสาเห็นพนักงานตาปริบๆและบางคน
อืม
they're so damn nice <laughs> เขามีจิตใจที่งดงามจริงๆ
<laughs> มากๆอืม อืม
inside คนเหล่านี้ คือคนที่ทำให้เรามีพลังทำงานต่อไป
อืม
อืม
อืม แต่น่าเสียดายที่วิกฤตครั้งนี้ถ้าเกิดเราไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ อือฮึอือฮึ
คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้มี งานให้ทำต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ